สวัสดีค่ะ มาพบกับหญิงหญิงอีกแล้วนะคะ จากช่องมามาพาดูนาค่ะ วันนี้ค่ะหญิงอยู่ที่อำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ก็เราจะพามาพบกับนะที่ดินแปลงสวยอีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็ครั้งนี้หญิงก็จะพามาที่ที่ดินที่เป็นที่ดินสวนป่านะคะดินแปลงนี้ค่ะเป็นที่ดิน2โฉนดค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ2โฉนดรวม14ไร่2งานค่ะ ค่ะที่ดินของเรานะคะ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ด้านหน้าถนนค่ะ ตรงนี้เขาก็จะติดกับถนนสาธารณะนะคะ ความกว้างก็จะ 6 เมตรค่ะ แล้วก็หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ 220 เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ห่างจากถนนหลักค่ะ สาย 333 ค่ะ เพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นเองค่ะ จะอยู่ที่เส้นอุทัยหนองฉางนะคะ ค่ะส่วนในเรื่องของถนนคอนกรีตนะคะ ก็จะมาสุดอยู่ตรงเห็นต้นยูคาลิปตัสไหมคะก็คือจะมาสุดอยู่ตรงนั้นค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะว่าถนนสายเนี้ยเป็นถนนสาธารณะก็จะมีการสัญจรนะคะ อยู่ตลอดเลย เพราะว่าอย่างด้านในตรงโน้นค่ะ จะเป็นชุมชนแล้วก็เป็นหมู่บ้านคนด้วย แล้วก็ถนน ที่ต่อจากคอนกรีตตรงนั้นนะคะเขาก็จะมีการเติมคอนกรีตทุกปีเลยนะคะ ก็จะขยับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ค่ะที่ดินของเรานะคะ อย่างที่บอกก็จะสะดวกสบายค่ะ ในเรื่องของถ้าพูดถึงในเรื่องไฟนะคะ เสาไฟก็จะอยู่ด้านนู้นค่ะ เห็นฝั่งนู้นไหมคะ เห็นเสาไฟไหมคะ เสาไฟค่ะจะห่างจากที่ดินแปลงนี้เพียงแค่ 150 เมตรเท่านั้นค่ะ ในเรื่องของน้ำนะคะ ของเราก็จะเป็นใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคนะสะดวกสบายแน่นอนค่ะ ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปด้านในเรื่อยๆนะคะ เราจะไปเจอชุมชนใหญ่ค่ะ แล้วก็จะเป็นหมู่บ้าน จะเป็นชุมชนแล้วก็มีวัดนะคะ ก็จะถือว่าเป็นชุมชนใหญ่อยู่ด้านใน แล้วก็ถนนเส้นนี้จะมีการสัญจรนะคะของคนในหมู่บ้านนะคะ ก็จะเข้าออกตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับที่ดินของเรานะคะ ก็คือจะอยู่ที่แปลงนี้ค่ะ จะพาเข้าไปดูแปลงนี้เลย อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ พาทุกท่านมาชมบริเวณโซนด้านหน้าที่เป็นที่ดินของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกันค่ะว่า ด้านในเขามีสิ่งที่น่าสนใจอะไรกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกวันนี้ค่ะ หญิงมามาพาดูนาจะพามาดูที่ดินแปลงสวยแล้วก็พร้อมกับสวนป่ากันด้วย ใครที่แบบชอบที่ดินสวยๆแล้วก็แบบว่าอยากจะได้ต้นไม้นะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นต้นเต็งต้นมะค่าต้นประดู่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าสวนป่าเนี่ยเขามีต้นไม้ชนิดไหนกันบ้างค่ะ หญิงจะพามาดูความยาวของที่ดินแปลงนี้นะคะ ว่าเขาจะยาวไปถึงไหนนะคะ เริ่มกันที่ หลักแรกเราจะมาปักหมุดกันที่ตรงนี้ค่ะ ก็คือจะอยู่ที่เสานี้เริ่มต้นนะคะ แล้วก็ทอดยาว ไปด้านนู้นค่ะ เห็นเสาตรงนู้นไหมคะ ที่ปักไว้ตรงนู้นค่ะ ที่ดินแปลงนี้ยาวทะลุเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เห็นค่ะว่าเป็นแนวยาวเรื่อยๆแบบนี้ ค่ะ ให้สังเกตค่ะ คันดินที่หญิงยืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทอดยาวมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ที่ดินแปลงนี้ความยาวของเขาจะอยู่ที่ 135 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้ามาดูนะคะ เราจะได้เห็นไปพร้อมๆกันค่ะ สังเกตไหมคะ เราจะเห็นตรงจุดนั้นใช่ไหมคะ ที่เป็นเสานั้นใช่ไหมคะ ที่ดินเนี่ยจะยาวทะลุไปอีก อันนี้คือจะปักเสาให้ดูว่าที่ดินของเราเนี่ยก็จะคือเป็นแนว ยาวไปแบบนี้เลยค่ะ ไปค่ะ พร้อมหรือยังคะ หญิงพร้อมแล้ว ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ย ตามหญิงมาเลยค่ะ เดี๋ยวหญิงจะพาไปดูสวนป่าที่ดินแปลงนี้ด้วยนะคะ ไป ตามหญิงมาเลย ตอนนี้เราอยู่ที่โซนของไม้เต็งรัง แล้วก็โซนเนี้ย ถ้าเกิดว่ามองทอดยาวสายตาด้านนี้นะคะ โอ้โห พระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะคุณผู้ชมคะ เป็นบรรยากาศที่ได้ feel มากๆเลย เสียงนกร้องต๊อกต๊อกแจ๊กแจ๊กนะคะ โอ้ บรรยากาศได้ feel ด้วย แล้วก็พระอาทิตย์เนี่ยแบบจะบอกว่าแสงสวยกำลังจะตกกำลังจะลับขอบฟ้า อันนี้ก็จะทอดยาวไปทางด้านนู้นค่ะ อยากให้มาดูด้วยกันจังเลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีๆ แล้วบรรยากาศในสวนป่าเนี่ยจะบอกว่าอากาศดี ลมพัดเรื่อยๆ เรื่อยๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบมากเลย ไปค่ะ วันนี้เรามาทันดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันด้วยนะคะ ที่เดินมาตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าเอ๊ะว่าเขามีลักลอบเผาป่ากันหรือเปล่าเลยนะคะ จะบอกว่าชาวบ้านนะคะเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดเผาแบบเนี้ย ต้นไม้ใบหญ้าแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ จะทำให้ เกิดเป็นพวกเห็ดต่างๆค่ะ พวกเห็ดเผาะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือถึงจะมีการแบบเผาแบบเนี้ยเพื่อที่จะแบบให้เห็ดเผาะมันเกิดขึ้น แล้วก็พวกชาวบ้านเขาก็มาเก็บนะคะ ส่วนด้านในค่ะจะเป็นป่าเต็งรังมะค่าแต้ รวมๆแล้ว100 กว่าต้นเลยนะคะ ถ้าพูดถึง ไม้เต็งไม้รังนะคะเขาก็จะแตกต่างกันที่แค่ขนาดใบเท่านั้นค่ะ เพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกก็จะคล้ายๆกันเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าด้านในเป็นยังไง อันนี้พาดูบรรยากาศด้านนอกรอบนอกกันแล้ว นี่ค่ะต้นไม้ก็ขึ้นกันหนาแน่นมากเลย อย่างที่บอกค่ะสวนป่าแปลงนี้อยู่ที่อำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานีใครที่ชอบที่ดินพร้อมกับสวนป่านะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นการเผาเพื่อที่จะ เก็บเห็ดเผาะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเผาแบบนี้แล้วนะคะมันก็จะเป็นเถ้าแบบนี้ด้านในค่ะมันก็จะเกิดเป็นแบบเห็ดขึ้นมาก็จะเป็นเห็ดต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเห็ดเผาะนะคะขึ้นมา จากการที่เรา ถามชาวบ้านมาแล้วชาวบ้านบอกว่าอ๋อที่เขาเผาเนี่ยเขาจะเก็บเห็ดเผาะกันเนี่ยค่ะแต่ถ้ามาตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วค่ะชาวบ้านเก็บไปหมดแล้วนะคะ เห็นต้นตาลต้นนู้นไหมคะ แนวเขตจะอยู่หลังต้นตาล ต้นนั้นค่ะ จะเป็นต้นนี้นะ จะอยู่หลังต้นตาลออกไปอีกนะคะ ก็ให้สังเกตตรงต้นตาลค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวหญิงจะพาไปดูฟากนู้นก่อนนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะก็จะอยู่ใกล้กับสถานที่ที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะคะเริ่มกันที่ถ้าเกิดว่าพูดถึงนะคะห่างจากอำเภอหนองขาหย่างเนี่ยที่ดินแปลงนี้ห่างแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปช้อปปิ้งซื้อของอยู่ใกล้ๆก็จะเป็นโลตัสค่ะถ้าโลตัสนี่จะห่างจากที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่6 กิโลเท่านั้นเองค่ะแล้วก็จะอยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอห่างจากที่ว่าการอำเภอ ประมาณแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะอยู่กันแค่โซนด้านนี้แล้วก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลอยู่ใกล้โรงเรียนแล้วก็ใกล้น้ำประปาส่วนภูมิภาคนะตรงนี้ประมาณแค่2 โลเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ค่ะหญิงจะพามาดูแนวเขตด้านหลังค่ะที่จะเป็นทิศตะวันตกนะคะ อันนี้จะเป็นแนวเขตด้านหลังนะคะถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่า จะเป็นทุ่งนาเป็นทุ่งนากว้างขวางเลยแล้วก็มีบ้านเรือนคนอยู่โดยรอบแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นมุมที่เห็นพระอาทิตย์ตก ชัดเจนมาก สวยมากนะคะ ในคลิปเนี่ยว่าสวยว่าละมุนแล้ว อยากให้มาเห็น ของจริง จะบอกว่าของจริง พระอาทิตย์ดวงใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ เงียบสงบมาก เหมาะแก่การพักผ่อนด้วย ใครที่กำลังตามหาบรรยากาศแบบนี้ ต้องมาที่นี่ค่ะ อำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานี แนวเขตของเรานะคะ จะอยู่ที่
ตรงหลัก
ตรงหลักค่ะที่เราปักไว้ ตรงนี้ไม่ใช่แนวเขตนะคะ ตรงนี้เขาขึงไว้เพื่ออะไรนะคะ ขึงเพื่อกันวัวควายเข้ามาบุกรุกพื้นที่ของเราค่ะ เพราะว่าเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เราก็เลยบอกว่าเราขึงไว้นะคะ น้องจะได้เข้ามาไม่ได้ อันนี้ค่ะตรงนี้หลาย ๆ ท่านคงคิดว่าคือแนวเขตใช่ไหมคะ ไม่ใช่แนวเขตนะคะ เรากันวัวกันควายค่ะไม่ให้เข้ามา แนวเขตของเราอยู่ตรงนู้นนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ถึงจะออกไปก็ไม่ได้นะคะ กั้นไว้แล้ว <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทิศใต้กันค่ะ ว่าทิศใต้เนี่ยบรรยากาศด้านใน เขาจะมี สิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้าง แล้วก็มีต้นไม้อะไรบ้าง แล้วก็เป็นบรรยากาศยังไงกันบ้าง ว่าแล้วเราไปกันดีกว่าค่ะ ถ้าเราไม่ไปเราจะไม่เห็นนะคะอ้าวไปเลย ค่ะ ต้นนี้จะเป็นต้นว่าค่ะ จำได้ เพราะว่าตอนเด็กๆเคยเก็บลูกว่าค่ะ แต่พอโตขึ้นยังไม่มีโอกาสได้เก็บเลย <laughs> เนี่ยค่ะ ต้นว่าก็จะอยู่ในที่ดินของเราแปลงนี้ด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังของหญิงค่ะ จะเห็นว่า เป็นอีกหญิงจะเรียกว่าเป็นเกาะแล้วกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งเกาะอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่แป๊บเดียวเดี๋ยวเดียวค่ะ หญิงจะพาเข้าไปดูนะคะ ด้านนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูค่ะ จะเห็นว่าไม้ส่วนใหญ่ที่อยู่เกาะด้านหลังของหญิงนะ จะเป็นไม้ประดู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ หญิงจะพามาที่โซนด้านนี้ก่อน แล้วก็จะเดินได้เรื่อยๆเรื่อยๆก็ถึงจะไปโผล่ที่เกาะนู้นนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเกาะนู้นมีอะไรนะคะ ก็ติดตามค่ะ มาไปพร้อมกันเลย ค่ะส่วนในเรื่องของต้นไม้นะคะ หญิงอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีตกหล่นบ้างนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอกราบขออภัยด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครมีข้อแนะนำว่าเอ๊ะเมื่อกี้ที่เห็นอยู่เนี่ยคือต้นนี้ต้นนี้นะ นอกเหนือจากไม้ประดู่เต็งรังมะค่าแต้แล้วยังมีต้นอื่นๆอีกนะ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องของดินที่อยู่ในที่ดินแปลงนี้ค่ะ ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายที่เห็นแห้งๆอยู่แบบนี้นะคะ หลายคนคิดว่าจะเป็นดินเหนียวใช่ไหมคะทำไมหญิงถึงบอกว่าเป็นดินร่วนปนทรายดูนะคะ ถ้าเกิดเป็นดินเหนียวเนี่ยจะไม่สามารถบีให้แตกออกได้ นี่ค่ะ ร่วนปนทรายจริงๆ แบบนี้เลยค่ะ ก็เหมาะแก่การทำการเกษตรด้วย แล้วก็ปลูกป่าเพิ่มเติมด้วยค่ะ ที่เห็นต้นไม้ที่ขึ้นอยู่โดยรอบสวนของเรานะคะ จะบอกว่าเป็นไม้ที่เกิดขึ้นเอง นี่ ถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องของดินแบบนี้ก็ เหมาะแก่การปลูกไม้เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าดินแบบนี้มันจะเข้าไปถึงแก่นไม้ได้ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะพูดถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการถมที่ดิน เพราะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่สูงติดถนนเลยค่ะ ก็จะเป็นที่ดินที่แปลงสวย แล้วก็พูดถึงในเรื่องของการกักเก็บน้ำนะคะ เผื่อใครที่แบบว่าอยากจะปลูกป่าเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ถ้าให้หญิงแนะนำเนี่ยถ้าที่หญิงมองดูแล้วนะคะ ควรจะขุดเจาะสระสักหนึ่งลูก หรือว่าใครที่พอจะมีงบค่ะ ก็สามารถที่จะทำเป็นบาดาลเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้เก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง จะเห็นว่าเห็นป่าไหมคะ สภาพป่าอาจจะยังไม่ได้เขียวขจี เพราะว่า ไม่มีคนดูแล แล้วเขาอาจจะขาดน้ำ แต่ถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมนะคะ บอกว่า อยากจะ เข้ามาดูแลสวนป่านี้ อยากจะเนรมิตให้เขาแบบเขียวขจี เขียวชอุ่ม แล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะ ในเรื่องของน้ำ อันนี้ก็จำเป็นมากๆเลยเนาะค่ะ พูดถึงในเรื่องของที่ดินที่นี่นะคะ เท่าที่หญิงมองดูแล้ว หญิงคิดว่านะคะ นอกเหนือจากการปลูกป่าเพิ่มเติม ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมแล้ว เผื่อใครที่กำลังมองหาที่ดินที่อยากจะทำเป็นรีสอร์ท ที่ดินที่เนี่ยตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่า ติดถนน สาธารณะนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนด้วย แล้วก็ตอนนี้ค่ะ จังหวัดอุทัยธานีเขาจะมีการเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ เพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย แล้วก็ยังอยู่ใกล้วัดนะคะ ที่เนี่ยอยู่ใกล้กับ เขาสแกกรังด้วย อยู่ใกล้กับ วัดเรียกว่าเป็นวัดท่าซุงนะคะ เป็นสถานที่ เป็นวัดนะคะ ไปทำบุญนะคะ ก็คือจะอยู่ใกล้ๆกันที่นี่ค่ะค่ะ ที่ดินที่นี่ค่ะที่เหมาะที่จะทำรีสอร์ทนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับถนน 333 ค่ะ จากที่ตรงนี้ที่หญิงยืนอยู่ค่ะ ก็จะอยู่ห่างกันแค่ 500 เมตรเท่านั้นเอง ก็คือจะเหมาะมากๆเลยในเรื่องของการเดินทางนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะหาที่ดินไปทำรีสอร์ทนะคะ หญิงบอกเลยว่าที่ดินแปลงนี้ 14 ไร่ 2 งานอยู่ที่อำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานีนี่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ แนวเขตทางทิศใต้ของเราจะไปสิ้นสุดตรงเห็นเป็นเสาแล้วก็มีธงสีขาวๆนั้นไหมคะ อันนั้นค่ะ จะเป็นแนวเขต ของเราทิศใต้ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่า ต่อที่ดิน2โฉนดรวมกันนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินนส4จโฉนดครุฑแดง2โฉนด ถ้าเอามารวมกันค่ะ รูปร่างของเขาเนี่ยจะเป็นรูปบ้านคนนะคะเป็นรูปบ้านเลย เอามารวมต่อกันนะคะ ยังไงก็ ถ้าเกิดว่าเหมือนไม่เหมือนยังไงก็ให้ดูที่โฉนดนะคะ แต่หญิงมองว่าเหมือนรูปบ้านเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้หญิงจะพามาดูอีกหนึ่งเกาะของเราที่อยู่ในที่ดินแปลงนี้นะคะ หญิงจะเรียกว่าเป็นเกาะ เกาะนี้จะเป็นเกาะ เขาเรียกว่าเป็นสวนประดู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ จะมี ต้นประดู่ขึ้นหนาแน่นเลยนะคะ เราจะอยู่แค่โซนตรงนี้นะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะคะ หญิงก็จะพาดูด้านนอกตรงนี้ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มจะโพเพแล้วค่ะ ท่านผู้ชมคะ ด้านในเนี่ยจะมีต้นประดู่ค่ะ ค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยเรียกว่าทั้งเกาะเนี้ยส่วนใหญ่เลยค่ะ จะเป็นเกาะประดู่ทั้งหมดเลยนี่ ใจจริงเนี่ยอยากจะพาเดินเข้าไปในเกาะทะลุกันเลย แต่จะบอกว่าค่อนข้างที่จะมันจะรกนิดนึงนะคะ เราจะไปเสี่ยงภัยกับงูเงี้ยวเขี้ยวขอวันนี้อาจจะยังไม่เหมาะสมนะคะ ก็เอาเป็นว่าเราก็มามองกันอยู่ด้านนอกนี้นะคะ ก็ให้เข้าใจว่าคือเกาะประดู่นั่นแหละค่ะ ส่วนด้านหน้าที่ติดกับที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีเป็นทุ่งนา อันนี้ก็น่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตไปค่ะ ก็ยังเห็นเป็นพวกซังตอ เป็นซังตอข้าวกันอยู่นะคะ ก็จะเก็บเกี่ยวกันไปแล้ว ค่ะ ถ้าเกิดว่ามองถึงความได้เปรียบนะคะ ที่ดินแปลงนี้เขาจะได้เปรียบในเรื่องของ ต้นไม้ค่ะ เผื่อใครที่อยากจะได้ที่ดินนะคะ พร้อมกับสวนป่าแบบนี้ก็จะช่วย ย่นระยะเวลาในการปลูกป่านะคะ แปลงนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 10 ปีนะคะ ต้นไม้ที่เห็นยืนต้นกันอยู่ค่ะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้พูดถึงในเรื่องของระดับหน้าดินนะคะ ความสูงของเขาเนี่ย สูงเท่าถนนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามาทำบ้านหรือว่ามาทำรีสอร์ทเนี่ยก็จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ก็คือไม่ต้องถมเพิ่มละค่ะ ก็สามารถที่จะทำกันได้เลยค่ะ เกิดว่าพูดถึงข้อดีของที่ดินแปลงนี้นะคะ หญิงมองว่าอยู่ใกล้กับชุมชนด้วยค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับถนน อย่างที่บอกค่ะ ก็จะอยู่ห่างจากถนน 333 เพียงแค่ 500 เมตร พูดถึงในเรื่องของแหล่งช้อปปิ้งก็อยู่ใกล้โลตัส อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้โรงพยาบาล แล้วก็อยู่ใกล้ประปาส่วนภูมิภาคด้วยค่ะ ดินแปลงนี้ค่ะ ก็จะได้เปรียบตรงที่ว่าจะช่วย ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการปรับหน้าดิน เพราะว่าอะไรคะ ที่ดินของเราแปลงนี้ จะอยู่สูงติดกับถนนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าจะมาปลูกบ้านจะทำรีสอร์ทหรือว่าจะมาปลูกป่าเพิ่มเติม อันนี้ก็สามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในเรื่องของการถมดินค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ที่ดินแปลงนี้ก็จะร่มรื่น เพราะว่าจะประกอบไปด้วยต้นไม้เนื้อแข็งต่างๆค่ะ ไม้เต็ง ไม้รังนะคะ ไม้เต็งรัง ไม้ประดู่ มะค่าแต้ ก็จะอยู่ภายในบริเวณสวนป่าของเราตรงนี้ด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องของข้อจำกัดนะคะ ที่หญิงมองเห็นอยู่อย่างเดียวค่ะ ก็คือจะจำกัดในเรื่องของน้ำเผื่อใครที่บอกว่าเอ๊ะไม่น่าจะเป็นปัญหาหรอก เพราะว่าตรงนี้สามารถที่จะขุดเจาะเป็นบ่อไว้ใช้กักเก็บน้ำ อันนี้ก็จะเป็นทางออกอีกหนึ่งทางนะคะ หรือว่าใครที่พอจะมีงบ สามารถที่จะขุดเจาะเป็นน้ำบาดาลได้ เพื่อที่จะได้เก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็สามารถใช้ได้ตลอดทั้งปีกันอีกด้วยค่ะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของไฟ ก็จะอยู่ห่างจากที่ดินของเรานะคะ ถามว่าไกลไหมก็ไม่ไกลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเดินไฟเข้ามาก็สามารถที่จะขยับเข้ามาอีกนิดนึงได้ค่ะ พูดถึงในเรื่องของราคานะคะ อยากจะทราบในเรื่องของราคาแล้วใช่ไหมคะอย่างตรงนี้ค่ะ ที่ดินก็มีเนื้อที่ 14 ไร่ 2 งาน ลองทายราคามาดูนะคะ ว่าราคาที่อยู่ในใจเนี่ยจะตรงกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวหญิงเฉลยเลยดีกว่านะคะ เพราะเวลาของเราเดินไปเรื่อยๆแล้วค่ะ ราคาของที่ดินแปลงนี้จะตกอยู่ที่ไร่ละ 160,000 บาทค่ะ 14 ไร่ 2 งานก็ถ้าเกิดว่ากดเครื่องคิดเลขติ๊ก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 ก็จะอยู่ที่ประมาณ2.3 ล้าน เรียกว่าได้ที่ดินทั้งแปลง 14 ไร่ 2 งาน แล้วก็สวนป่าแบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ คุ้มค่าทุกนาทีต้องที่นี่ค่ะ ที่ดินที่อำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ยกแปลงอยู่ที่2.3 ล้านเท่านั้นเองค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดูจากบรรยากาศโดยรอบแล้วนะคะ เป็นช่วงบรรยากาศที่โพล้เพล้มาก แล้วก็เริ่มจะมืดแล้ว เมื่อกี้พระอาทิตย์ค่ะยังอยู่เป็นเพื่อนกับเราเลย แต่ว่าตอนนี้พระอาทิตย์ bye bye ไปแล้วนะคะ พระอาทิตย์ bye bye ไปแล้ว หญิงก็คงจะต้อง bye bye ไปด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ กับช่องมามาพาดูนานะคะ เจอกับหญิงหญิงได้ใหม่ในคลิปหน้า ใครที่มีข้อติชม หรือว่าอยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะสอบถามในเรื่องของที่ดินแปลงนี้เพิ่มเติม หรือว่าอาจจะมีการตกหล่นในคลิป ก็ inbox เข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาได้นะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้กันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ มามาพาดูนานะคะ กด Subscribe ด้วยค่ะ ก็ติดตามกันได้ว่า ครั้งต่อไปหญิงจะมีที่ดินแปลงสวยสวยมากๆ สวยจริง ๆ มาพร้อมกับราคาที่ ถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนนะคะ ก็ติดตามกันได้ วันนี้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะ